แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 600 คำในสไตล์ไทยออโต้วิปสำหรับการแนะนำ 2025 Honda Wave 125i พร้อมราคาขายในไทยและแนะนำช่องของคุณ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆข่าวสารในวงการสองล้อและแน่นอนวันนี้เรามีอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าโดนใจสายประหยัด สายใช้งานในชีวิตประจำวันกับรถที่คนไทยรู้จักกันดีอย่าง Honda Wave 125i รุ่นปี 2025 บอกเลยว่าคราวนี้มีอะไรใหม่ออนไลน์จุดน่าสนใจสุดๆ Honda Wave 125i 2025 มาในลุคใหม่ดีไซน์ที่ปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นแต่ยังคงความเรียบหรูในสไตล์รถครอบครัวที่หลายคนไว้ใจ เครื่องยนต์ยังคงเป็นขนาด 124.89 cc 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศหัวฉีด PGM-FI ที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้สุดๆ สูงสุดถึงประมาณ 71 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเติมถังที่ใช้ยาวๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าน้ำมันเลยครับ ไฟหน้าเลดที่ปรับใหม่ให้สว่างและคมชัดขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมกับเรือนไมล์แบบผสมระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลที่ดูง่ายชัดเจนใช้งานได้จริงมองเห็นชัดเจนทุกการขับขี่ช่องเก็บของใต้เบาะก็กว้างขวาง ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้อื่นๆ ได้สบายไม่ต้องพกกระเป๋าให้ยุ่งยากนอกจากนี้ยังมีระบบล็อกแบบมัลติฟังก์ชันที่รวมการสตาร์ทล็อกเบาะและปิดคอในจุดเดียวสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ชอบสไตล์เรียบหรู Honda Wave 125i รุ่นนี้มีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินเทาขาวแดงหรือดำทุกสีออกแบบให้ดูเรียบแต่มีเสน่ห์ลงตัวสุดๆกับไลฟ์สไตล์คนเมืองหรือคนทำงานสายลุยก็ใช้ได้ทั้งหมด เรื่องราคาก็สำคัญใช่ไหมครับ รุ่นนี้ในปี 2025 เปิดตัวมาในราคาประมาณ 56,000 บาทสำหรับรุ่นสตาร์ทเท้า และประมาณ 63,000 บาทสำหรับรุ่นสตาร์ทมือพร้อมล้อแม็ก ราคานี้ถือว่าไม่แรงเลยเมื่อเทียบกับความคุ้มค่าที่ได้ ทั้งเครื่องยนต์ทนทานประหยัดน้ำมันดีไซน์ใหม่ฟังก์ชันครบบอกเลยว่าเหมาะกับทั้งนักเรียน นักศึกษาคนทำงาน หรือแม้แต่ใช้ในครอบครัวก็สะดวกสบายสุดๆสำหรับใครที่สนใจ หรือกำลังมองหารถครอบครัวคุณภาพดีราคาจับต้องได้ Honda Wave 125i 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขับขี่ง่ายดูแลรักษาง่ายศูนย์บริการก็มีทั่วประเทศไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่หรือบริการหลังการขายเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องของเราจะมีคลิปรีวิวรถใหม่ๆทั้งบิ๊กไบค์รถเล็กรถครอบครัวหรือรถไฟฟ้ามาให้ชมกันตลอดรวมถึงทริคดีๆเรื่องดูแลรถหรือแต่งรถด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับ ต้องการเพิ่มเสียงภาคหรือคำบรรยายภาพประกอบด้วยไหมครับ